Why I read you.
สวัสดีค่ะ whyireadyou ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีเซตต่อนะคะ จากเรื่องโปรดเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มานำเสนอ ซึ่งตอนแรกอ่ะ คุณ jittirain นะคะ ก็แจ้งไว้แล้วว่าว่ามันจะมีเรื่องต่อนะคะ ซึ่งพอมีเรื่องต่อเราก็อ่านจนจบ ซึ่งเราบอกเลยว่าฉัน happy ฉันชอบเรื่องนี้มากนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเป็นเรื่องต่อจากเรื่องวิศวกรรมประสาทนะคะ นั่นก็คือแทนแทนวิศวกรรณโยธา ซึ่งเป็นเรื่องของรุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องของอาร์คกับอาร์มนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในสายรหัสเทวดาด้วย แต่คนที่เข้าไปอยู่สายรหัสเทวดา คือโยธานะ ไม่ใช่ไม่ใช่นายเอกนะเลยตอนนี้ไม่ใช่นายเอกเป็นไปอยู่สายนั้นแล้วนะ เพราะสายนั้นเขากินกันเองไปเรียบร้อยแล้ว จะมีคนนอกที่จะไม่ได้กินกันเองในสายขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องย่อๆนะคะก็คือกันยุคนนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่ากันก็ได้อะเขาก็สอบเข้าคณะวิศวะที่นี่นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยต้องไปอยู่หอในแล้วกันน่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคล้ายๆโฟเบียคือไม่สามารถนอนโดยปิดไฟได้นะคะ เพราะว่า มันมีมันมีปมของตัวละครแหละต้องไปหาอ่านดูนะคะ ถ้าพูดเดี๋ยวมันก็เหมือน spoil อะเนาะแล้วทีเนี้ย คณะเนี้ยมันจะมีผู้ชายที่หล่อมากฮอตมากนะคะ จะมีอยู่สองคน ซึ่งบุคลิกของทั้งสองคนเนี้ยเขาจะต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็คือไฟฟ้าและก็โยธา บุคคลบุคคลแรกนะคะ ที่กันรู้จักอะคือไฟฟ้า ทีเนี้ยพอไปเจอเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำนะคะก๊อกน้ำแตก วันที่เขาไปเจออะคือโยธาแต่เขาไม่รู้หรอกว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดกันจนมารู้ที่หลังว่าอ้าวเหรอฉันก็เข้าใจว่าเป็นไฟฟ้ามาโดยตลอดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยประจวบเหมาะกับว่า รูเมทที่อยู่ด้วยกันนะคะเขาแบบ นอนโดยไม่ปิดไฟไม่ไหวแล้วอะเออก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะขอย้ายห้องได้ไหม และประจวบเหมาะกับไฟฟ้ากับโยธาซึ่งเป็นฝาแฝดกันเนี่ย เขาก็อยากจะแยกกันอยู่อ่ะคือแบบไม่อยากอยู่ด้วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วไฟฟ้ากับโยธามีบุคลิกที่ต่างกัน เนื่องจากว่าพ่อกับแม่แยกแยกทั้งสองคนนะคะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เลี้ยงมาด้วยกันพ่อไปทางแม่ไปทางพ่อกับแม่ก็เอาลูกกันไปคนละคนอย่างนี้สำหรับโยธาเขาจะมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่แบบว่าบอกใครไม่ได้อะเออมันเป็นงานลับๆที่แบบว่าจะออกไปทุกคืนน่ะก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องที่การยุคนจะเปิดไฟนอนนะคะเพราะว่ายังไงเขาก็กลับมาตอนเช้าอยู่แล้วแล้วก็ เอ่อเขามีหุ้นเออเป็นแบบเป็นบาร์ของพี่ชายไฟฟ้ากับโยธาเนี่ยเขามีพี่ชายด้วยนะชื่อนิวตันทีเนี้ยพี่ชายเขาเปิดเป็นบาร์บาร์แบบเป็นบาร์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนชอบไปกันอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งในเรื่องเนี้ยโยธาจะไปที่บาร์นี้บ่อยมากแล้วก็ไปทำภารกิจที่ว่านี่แหละแล้วก็มีคนลือกันไปต่างๆนานานะคะว่าแบบโยธาเป็นคนไม่ดีโยธาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางทีก็แบบโดนชกต่อยแบบว่าหน้าปูดหน้าเขียวกลับมาเลยอยากให้ลองไปอ่านค่ะว่าเพราะอะไรซึ่งที่เราหวีดเรื่องนี้นะคะเพราะว่า อ่านช่วงแรกๆนะทุกคนอ่ะเขาจะเรียกคุณโยธาว่าคุณความมืดมนส่วนทางการยุคนทุกคนจะเรียกกันยุคนว่าเจ้าหมาบีเกิลเพราะว่าหน้ามันเหมือนหมาบีเกิลทุกคนแบบเวลากันยุคนบอกว่าตัวเองหล่อฉันหล่อผมหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะบอกว่าใช่หล่อหล่อเหมือนหมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหล่อเหมือนหมาคืออะไรวะมันต้องน่ารักมากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลังจากที่เขามาอยู่ร่วมห้องกันแล้วอ่ะคือ จะบอกว่าไงดีอะ จำที่เราบอกว่าเขาเป็นสายรหัสเทวดาได้ไหมโยธาจับสายรหัสได้เป็นสายรหัสของอาร์คอาร์มที่เป็นสายรหัสเทวดาเพราะฉะนั้นน่ะน้องอาร์มอ่ะเขาเลยมีวิธีการ take น้องนะคะด้วยการซื้อชุดนอนชุดนอนแบบว่าลายเป็ดลายซาฟารีลายเอ่อแมวอุ๋งอุ๋งอะไรอย่างเงี้ยคือชุดนอนน่ารักทุกชุดเลยเออซื้อชุดนอน take น้องคือเนี่ยอยากให้มันเป็นซีรีส์ตรงนี้แหละเพราะว่าอยากดูชุดนอนคืออยากจะรู้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะคะขนาดตอนวิศวกรรมประสาทอะจากเรื่องย่อเล็กๆอะมันยังกลายมาเป็นเล่มสองเล่มเนี่ยหนาๆได้เลยอะเชื่อเถอะว่ายังไงอะมันต้องมีจริงๆขั้นกูยังเป็นซีรีส์แล้วเลยโอ้วิศวกรรมประสาทกับวิศวกรรณโยธามันต้องมาแล้วดิใช่ปะ เออก็อยากแอบลุ้นอยากให้มีเหมือนกันนะแล้วก็คู่เนี้ย เขาเหมือนเขาค่อยๆพากันข้ามผ่านอดีตอย่างปมของโยธาอย่างเงี้ยที่ชอบทำให้คนอื่นเขาแบบเลิกกันเขาไปเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีปมของเขาว่าเพราะอะไรส่วนกันยุคนเขาก็มีปมของเขาว่าทำไมเขาถึงได้แบบต้องนอนเปิดไฟตลอดเวลาปิดไฟไม่ได้กลัวความมืดอะไรอย่างงี้นะคะทั้งสองอ่ะช่วยกันก้าวผ่านปมตรงเนี้ยแล้วกว่าจะรักกันคือมันไม่ง่ายเลยจริงๆแล้วก็ในเรื่องนี้นะคะเหมือนเดิมไปวิศวะงานวิศวะสัมพันธ์อีกแล้วแต่งานนี้บอกเลยว่ามันมีช็อตหนึ่งนะคะในนิยายเราขอ spoil ที่ เอ่อเหมือนโยธาได้ผ้าห่มมาผืนหนึ่งผ้าห่มเล็กๆสีฟ้าแล้วก็ห่มไว้แล้วเหมือนกับเขาถามแหละว่าแบบผ้าห่มอันเนี้ยผ้าห่มใคร หรืออะไรสักอย่างเนี้ยแหละเราเราเราจำไม่แม่นนักนะคะแต่ คือโยธาตอบว่าผ้าห่มของแฟนดังนั้นนะคะเวลาตอนที่เราซื้ออะ เอเวอร์วายเขาก็เลยมีเจ้าตัวนี้ขึ้นมาให้ด้วย นี่ ผ้าห่มของแฟน ฉันก็ไม่พลาดจ้าฉันก็เอาน่ารักมากเลย แต่เอาจริงๆอ่ะจำฉากนั้นอ่ะไม่แม่นเออต้องไปอ่านใหม่แต่แบบ ฉันฉันจำคำว่าผ้าห่มของแฟนแม่นมากอ่ะบอกเลยแล้วผ้าคือแบบดีมากนุ่มมากน่ารักมาก เป็นแบบพรีเมียมที่แบบว่าฉันต้องได้ฉันต้องมีฉันต้องได้ฉันต้องมีอย่างเงี้ยจริงๆเออซึ่ง อยากให้ลองไปอ่านดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีคู่ของไฟฟ้าด้วย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าไฟฟ้าจะคู่กับใคร คือถ้าคุณความมืดมนคือโยธา คุณไฟฟ้าก็คือความสดใสของโลกใบนี้อ่ะแบบเป็นมิตร friendly เราก็เลยอยากรู้ว่าใครเนาะที่จะมาเป็นนายเอกของคุณไฟฟ้านะคะ เรารออยู่นะคะ คุณนักเขียนอย่าลืมนะคะ คุณ jittirain เรารออยู่นะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวนิยายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฉันจะขอไปนอนกับผ้าห่มแฟนก่อนนะ สำหรับเรื่องหน้านะคะจะเอาเรื่องอะไรมารีวิวกันนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมกักตัวเพื่อชาติด้วยนะ กักตัวกักเชื้อ แล้วก็ทลายกองดองที่มีบ้างนะคะ สำหรับเราเราไปแล้วบ๊ายบายจ้า
Why I read you.